จบชีวิตคาบ้านพัก ของไทยรัฐได้อัพข่าวการเสียชีวิตของลูกชายคุณเจี๊ยบกาญจนาภรณ์ปลอดภัย ที่ไทยรัฐได้ระบุข้อความว่าช็อกเจศุภกาญจน์ลูกชายเจี๊ยบกาญจนาภรณ์เสียชีวิตในบ้านพัก ยี่สิบสาม เมษายน พบศพเจศุภกาญจน์ปลอดภัย อายุ สี่สิบ ปี ศิลปินและอดีตดีเจคลื่น เก้าสิบแปดจุดห้า Good เอฟ เอ็ม ลูกชายเจียมเจี๊ยบกาญจนาภรณ์ปลอดภัย ดารา นักแสดงและผู้จัดละครก่อเหตุฆ่าตัวตายเสียชีวิตภายในบ้านพักจากการสอบสวนทราบว่านายศุภกาญจน์อยู่บ้านที่เกิดเหตุกับพี่น้องรวม สาม คนช่วงเย็น วาน ยี่สิบสอง เมษายน คนในครอบครัวออกจากบ้านไปดูธุรกิจร้านค้าเหลือเพียงนายศุภกาญจน์อยู่บ้านตามลำพัง และมีเพื่อนบ้านเห็นนำสุนัขออกมาเดินเล่นหน้าบ้าน แต่เมื่อคนในครอบครัวกลับมาตอนกลางดึก เห็นบ้านไม่เปิดไฟผิดสังเกตจึงรีบเข้าไปดู ภายในบ้านพบศพนายศุภกาญจน์จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุไม่พบร่องรอยการต่อสู้ หรือรื้อค้นข้าวของ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำศพไปชันสูตรที่ภาควิชานิติเวชวิทยาศาสตร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก่อนจะให้ญาติรับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป คุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐนะคะ แสดงความเสียใจด้วยนะคะ คุณทุกการรับชมค่ะ